อากาศร้อนๆแถมออกนอกบ้านไม่ได้แบบนี้ถ้าได้ไอศครีมเย็นๆสักนิดก็คงฟินสมใจใช่ไหมล่ะคะ แต่ไม่ใช่แค่สำหรับเรานะ เพราะสำหรับน้องหมาก็ด้วยเหมือนกันค่ะ วันนี้ปุ๋ยเลยจะมาทำไอศครีมฟักทองโฮมเมด ทานของหวานอ่ะมันดีต่อใจ แต่จะดียิ่งขึ้นไปอีกถ้ามันดีต่อสุขภาพด้วยถูกต้องไหมคะ
ส่วนผสมวันนี้มีแค่ 3 อย่างเอง เอาทั้งหมดมาปั่นรวมกัน เริ่มตั้งแต่ฟักทอง ข้าวโอ๊ต ไข่แดงค่ะ ฟักทองน่ะเป็นอาหารควบคุมน้ำหนักที่ดีมากๆสำหรับทั้งคนแล้วก็น้องหมา เพราะแคลอรี่ต่ำ กากใยสูง ช่วงนี้จิงเจอร์เขาอ้วนๆอยู่ด้วย จัดฟักทองให้กินซะเลย แถมช่วยให้ขนสวยด้วยนะ ปั่นเสร็จเราก็เทใส่พิมพ์ แล้วก็แช่ในช่องแช่แข็ง 2-3 ชั่วโมงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมหวานมันเพลินจิงเจอร์เขาล่ะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังหาสูตรไอศครีมแบบง่ายๆได้สุขภาพ ที่สำคัญน่ะไม่อ้วนด้วย ลองเอาไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังเลย แหมพูดแล้วยังน้ำลายไหล
อร่อยค่ะ
และถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปนี้ปุ๋ยฝากกดไลค์
ไอศกรีมฟักทอง
กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะ